โอ้ โอ้ เอา เหี่ยบ่หลายดอกอ้ายเอ้ย ไปโลด ติดลูกอยู่เด้นี่ โอ้ เราบ่รัดสเตย์แล้ว ถ้ารัดสายนี่ไม่น่าจะลงนะครับเนี่ย โอ้ กองอาญะ ประมาณ 2 ตันกว่า ซึบ เอ้ย พอดีเลยครับ อ๋อ คือบ่มาบัดนี้ ติดบ่ เอาครับ ลงไปดูแล้วครับ เพื่อความมั่นใจ มาได้บ่น้อ โอ้ ติดตัวน่ะ เอา เพื่อความชัวร์ครับผม ไม่ว่ากัน เอา จะดันหรือจะถอยลูกพี่ ดันครับ อ้าว ดันไม่ได้ครับ ถอยแล้ว ฮะ ติดแงก คันที่สองติดเลย เอา ดันใหม่แล้วครับ ปึ๊บ โอ้ ติดหลายเลยนี่ เอา ดันแล้ว โอ้ ติดหลายครับ เข้าไม่ได้ครับ ถอยแล้ว น่าจะให้คันอื่นเข้าแทน เข้าก่อนหรือเปล่า โอ้ เติบหนึ่งเลยครับ เอาครับ น่าจะม้วนออก หรือยังไง อู้ เอาไหมบ่ อย่าว่าเถอะ เอา มาอีกแล้วครับ โอ้ เอา เหี่ยบ่หลายดอกอ้ายเอ้ย ไปโลด ติดลูกอยู่นี่ โอ้ เราบ่รัดสติแล้ว ถ้ารัดสายนี่ไม่น่าจะลงนะครับเนี่ย โอ้ กองอาญะ ประมาณ 2 ตันกว่า เอาครับผม น่าจะจอดเคลียร์ นี่ครับ รถเคลียร์พื้นที่มาไวมาก นี่ครับ รถเคลียร์พื้นที่เนี่ยมาไวขนาด น่าจะ นี่ครับ คนรถลงมาแล้ว น่าจะให้เอาอ้อยไปกองไว้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะมาเอารถเปล่า เดี๋ยวเพิ่นยังจะมาเก็บเอารถเปล่านะครับ รถเปล่าก็กลับออกมาแล้วให้เขาคีบขึ้นให้ครับ แล้วก็ขนกลับไปลานคือเก่า ไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวเราดูคันต่อไป